พี่น้อง มื้อวานนี้เบิ่งข่าวไทยกับเขมรเนาะเฮ็ดให้คนลาวสูนแฮงพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะพี่น้องเอ๋ย น้องโตเกียวสิมาเล่าให้ฟังเนาะความรู้สึกของคนลาวอันที่ว่า แบบว่ามีความรู้สึกแบบเวลาเบิ่งข่าวอะนะพี่น้องรู้สึกหึนรู้สึกสูนเออหมีเอ้ย
อืม
เพราะว่าคนเขมรนะมันใส่ร้ายประเทศไทย แบบว่าอันมันน่ะสร้างสถานการณ์เอาคนมา
อืม
หลายๆ คนมาหลายๆเอาคนเอาพระมาสร้างสถานการณ์ชายแดนเนาะพี่น้องพากันมาดึงลวดหนามออกนะเออหมี
อืม
เห็นแล้วหึนหึนพี่น้อง คือบ่แม่นคนนี่ เขมรนะพี่น้อง เวลาคนไทยเว้านำมันค่ะ คือบ่ได้เว้านำคนนี่แหละ เออหมีอหลี
อืม
ป๊าดเป็นตาสูนแฮงเบิ่งข่าวแม่ว่ากะ อ้าวแม่นบ่นุ้ยวะ แบบแม่ว่าเบิ่งข่าวทีวีครั้งแรกเมื่อวานนี้พี่น้อง
หากันเบิ่งทีวีมื้อแรกมีข่าวมาเล่าแล้ว
แม่นแม่ว่าก็เบิ่งแท้เบิ่งว่าเมื่อวานนี้เนาะ สามารถไปเบิ่งได้คลิปเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องที่ว่าแปลงทีวีให้แม่ว่านะ พี่น้องเอ้ยแม่ว่ากับตั้งใจเบิ่งขนาดเลย
อืม
มีแต่ข่าวไทยเขมรไทยเขมรื
อ ม
น้องโตเกียวนะคิดว่า ข่าวนี้หั้นนะแบบว่าเรื่องไทยเขมรนี่จบไปตั้งนานแล้ว
อืม
ยังบ่จบเนาะพี่น้องเห็นในแบบโซเชียลเพิ่นเอามาลงทางไทยเพิ่นเผยแผ่มาให้เบิ่งแม่น
ยืดเยื้อเลยเนาะ บ่จบเลย
บ่จบเลยพี่น้องเพราะว่าหยัง เหมือนแบบ เว้ากันบ่ฮู้เรื่องค่ะสิเว้าแล้วก็
อืม
เขมรนะมันบ่ฮู้เรื่อง มันสร้างสถานการณ์แบบว่าอยากเฮ็ดให้อันคือแบบคนไทยนี่ทหารไทยนี่ทำร้ายอันประชาชนมันแบบคล้ายๆแบบนี้หั้นนะ
อืมสร้างสถานการณ์เองเนาะ
แม่นสร้างสถานการณ์ขึ้นมา แบบว่าให้เหมือนว่าคนไทยทำร้ายเขมรที่จริงแล้วบ่แม่นพี่น้องไผเบิ่งก็ออก
อืม อืม
ไผเบิ่งก็ออกแบบว่า มันสร้างสถานการณ์เองมันยั่วยุมันดึงลวดหนามมันเฮ็ดให้อัน แบบว่ายั่วยุทหารไทยให้อยากร้ายหั้นนะ
อืม
แบบป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้อัน คนลาวเนาะที่เพิ่นอยู่ไทยหั้นแหละ แล้วก็คนลาวที่อยู่อันบ้านเรานี่คือกัน
อืม
เพิ่นก็หึนหึนหึนแล้วก็ด่าเขมรหั้นแหละพี่น้องเว้าใส่เขมรแบบไผเบิ่งก็ออกหั้นนะเนาะ
อืม
เราเอาความถูกต้องพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าอัน
บ่ได้ว่าไผดีไผถูกไผผิดเนาะ
เบิ่งตามความจริงก็คือเขมรนี่
แต่ว่าเราเบิ่งตามความจริงก็
บ่ดี
ประมาณนี้เลย
เขมรผิดอีหลีพี่น้องเอ้ยมันสร้างสถานการณ์ตั้งแต่รอบแรกแล้ว
อืม
จนยืดเยื้อมาฮอดทุกมื้อนี้หั้นนะ
อืม
ป๊าดโธ่ บ่ไหวอีหลี ถ้าไปคุยนำคนอันนี้ค่ะคือสิเป็นประสาทเออหมีคือเราคือกันเนาะสมมุติว่า
คน
ไปคนนำคนคนบ่ฮู้ภาษาคนแบบบ่ฮู้เรื่องหั้นนะพี่น้อง
อืม
เหมือนคุยกับคนบ้าคุยไปแล้วแบบเจ็บประสาทแบบ
อืม อืม
มันบ่ฮู้เรื่องคุยไปกับพี่น้อง
แฮ่งสิมายั่วโมโหเด้หั้นเนาะ
แม่น ป๊า แล้วอันทหารไทยเนาะเพิ่นเอาอันโดรนขึ้นไปบินเออหมีบินสูงเบิ่ง
อืม
มันน่ะเอารถใหญ่เนาะขนประชาชนเขมรมาชายแดนแล้วให้มันสร้างสถานการณ์เดะซะ
อื ม
มันน่ะเป็นคนเฮ็ดสถานการณ์นะ
อืม
บัดนี้นั่น มาแล้วอัน มีคนเขมรเนาะออกมาเว้าอันอัดคลิปนะ
อืม
อัดคลิปว่า บ่อยากให้เปิดด่านว่าซั่นจังซี่
อืม
ป๊าโต๊ะนั่นยังกล้าเว้า เขาบ่เปิดอยู่แล้วพี่น้องทางฝั่งไทยบ่เปิดอยู่แล้วบ่ได้อยาก ให้คนเขมรมาคนคอมเมนต์หั้นนะแต่ว่าเขมรนี่ก็เก่งแบบโอ้ยเหลือทนพี่น้องเอ้ยสุดจะทนเนาะ
อืม มึนมึน
บ่ขอพบขอเจออีกพี่น้องเอ้ยคนแบบนี้ค่ะ ตามที่เราเห็นมากะคนเขมรนี่กะ ซังคนลาวได้พี่น้องเกลียดคนลาวนะจากที่เห็นมามี
อืม
มันบ่ได้สเปคมันแบบว่า เจ้ามันเป็นแนวใดสายตาที่มันแนมคนลาวอะนะ
อืม
คือน้องโตเกียวไปทำงานกรุงเทพไปเด้ แบบ
มองเหยียด
มอง
ดูถูก
คล้ายๆเหยียดแบบ ก็เหมือนดูถูกขนาดที่จริงจะเป็นขี้ข้าคือกันเนาะพี่น้องไปทำงานเนาะเป็นลูกน้องเขาคือกันเป็นต่างดาวคือกันเป็นอย่างต้องแบบ
เป็นต่างดาวคือกัน
มองแบบว่าอันคือเฮานี่เป็นขี้ข้าเป็น อย่างนี้นะ
เหมือนเราเป็นคนเดียว
เหมือนเราเป็นคนเดียวทั้งที่ก็เป็นด้วยกันหมดขนาดพี่น้องแบบว่าโอ้น้องโตเกียวฮู้ตั้งแต่พุ่นเลยก็เลยบ่ได้มักเลยบ่ได้มักคนเขมรใดๆมา
อืม อืม
อีหลีพี่น้องเลย มาแล้วมาเห็นสถานการณ์นี่ก็คือโอ้ย แฮงแบบบ่ขอพบขอเจออีก
แล้วตอนนี้โตเกียวกำลังทำอะไร
ตอนนี้เนาะพี่น้องกำลังปาดหมากอัน นี้ภาษาไทยเอิ้น
ฟักหอม
ภาษาไทยเอิ้นว่าฟักหอมเนาะเออหมีว่าเนาะน้องโตเกียวก็บ่ได้ฮู้ดอกถามเออหมี
ฟักแฟง
ฟักหอม อันบ่ได้แม่นฟักแฟงในโหน่ง
เอา
เออหมีเว้านะ
เบิ่งค่ะ
หอมได้เออหมีเวลาเฮาแกงหั้นนะ
ผักหอมล่ะหอมเลย
ฟักหอม
อืม
เวลาต้มให้หอม
แม่นหอมอันแต่ว่าภาษาลาวนะเอิ้นบางอย่างก็
มักโตน
มักโตนนะพี่น้อง ภาษาลาวนะเพราะว่ามันเป็น
มักตูน
แกงมักโตน
ต้นๆมันเป็นเท่าๆนี่เพิ่นเอิ้นว่าโตนเนาะเพิ่นเอิ้นมักโตน โอ้กะหน่วยนี่กะ 18,000 เกือบ
18,000
30 กว่าบาท
อืม
เออมีลองปลูกเบิ่งเนาะ
อยากปลูกได้เด้เนาะ
ปลูกง่าย
บ่
ปลูกง่าย
เอาปลูกเบิ่งเป็นหยังซะมันแซ่บ
อืม เอาในไป
เนาะ
เยจาดไว้
ผักแล้วนี่พี่น้องเขาสิจาดไว้มันเบิ่งในมันแก่บ่
อันนั้นเขาเจ้าเอาไปตุ๋นใส่อันน้ำมะนาวดองตุ๋นใส่ไก่ใส่เป็ดแซ่บเด้
โอ้อยู่ อาหารไทยอะเนาะ
อาหารไทย หอมหอมน้ำมะนาวดอง
เบิ่งเด้อเม็ดเพิ่นสิปลูกได้บ่พี่น้องโอ้ย มื้อนี้สิแกงอันฟักหอมใส่กระดูกหมูเด้อพี่น้อง
อุ้ย
มีในมันได้อยู่บ่นี่
ได้แล้ว อืม
อืม
ปลูกนี่
ได้
ในแก่เอาไปหว่านมันก็ขึ้นแล้วได้
ได้อยู่เนาะ มาพี่น้องวันนี้มาลงมือแกงหมาก ผักกันเลยใส่หัวสิงไข่เนาะแล้วก็สิใส่อัน หน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ เอาลงไปเลยหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองทำเองเด้อพี่น้องแม่ว่าเป็นคนทำ แล้วก็สิใส่อันน้ำพดแล้วเนาะสิใส่หมูลงไปเลยหมูก็ล้างสะอาดแล้วเป็นอันซี่โครงหมูเนาะพี่น้องคือเอิ้นอย่างมีกระดูกหมู
ซี่โครงอ่อน
ซี่โครงอ่อน นี่เอาลงไปต้มเลยพี่น้อง เอาลงไปต้มเอาลงไปเคี่ยวนี่ แล้วก็รอให้เพิ่นพดเนาะเฮาก็สิมาล้างฟักแฟงแล้วก็เตรียมเอามาใส่เลยพี่น้องนี่สิมาปรุงด้วยรสดีพี่น้องนี่ ส่วนอันเป็นนัวกับเกลือแล้วสิใส่ในข้าวเบื่อเนาะ เฮาสิเอาหมากอันนี้ลงไปเลย หมาก ฟักแฟง ข้าวเบื่อสิใส่น้ำหลังเด้อพี่น้อง นี่ ใส่ไม่พอ ใส่ปลาแดกลงไปน้อยหนึ่งพี่น้องใส่ปลาร้าปลาแดกลงไปนิดเดียวเนาะ นี่ วันนี้เอาข้าวเบื่อเกลือเป็นนัวลงไปเลยพี่น้อง อุ้ยโซน
ดุกดิกดุกดิก
โอ้อังเปาเป็นอะไรลูก
ดุกดิกดุกดิก
ตอนเช้าก็สิแบบประมาณนี้แหละพี่น้อง หมากะ <laughs> หยอกกัน โซนโซนโซน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งโซนโซนโซน เบิ้ง
แล้วเด้อพี่น้องวันนี้ก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยนี่ขั้นตอนสุดท้าย
หอมมาก
ซีมึงแล้วพอดีแซ่บเลยพี่น้องแกงฟักใส่กระดูกหมูอ่อนใส่ซี่โครงหมู
ฟักหอม
ใส่แล้ว สุกแล้วแม่หวาก็ติบข้าวมาแล้วพี่น้องเบิ่งนี้
แม่หิวแล้ว ใช่ไหมแม่ แหมขาดบ่ได้เลยเนาะ
สบายดี แม่ก็จะมาเบิ่งโตเกียวตัวโน่งแกงไก่สู่แม่กินมื้อนี้
โมเมน
แกงยังลูก
แกงฟักใส่กระดูกหมู
เออแกง
ฟักหอม
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
เออ เออเออแกงมักผักใส่กระดูกหมู
โอ้วิทยุแบบอันนี้คือ อหย่างก็
ของคู่ใจ
ของคู่ใจแบบไปน้ำตลอดเลย เอาตะเกียบตักเลย
มาพี่น้องเรียบร้อย
ให้มีกินตัวนี้ เป็นยังไง ปั๊บ มากยังแม่
ยังบ่ฮู้รส
ยังบ่ฮู้รสมันฮ้อนอยู่พี่น้องเลย
อืม มักผัก มักต้นน่ะ
มักโตน
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
นัวนัว
พอดีเลย
นัวกระดูกหมูด้วยพี่น้อง
พอดีเป๊ะเลย
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
แม่มื้อวานนี้จะเบิ่งข่าวเขมรที่เฮาเปิดให้เบิ่งเป็นจั่งใด เบิ่งทีวีหาคัก
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
คักเพราะว่ามันเห็นภาพนำปกติพังแต่วิทยุอันนี้ คือทีวีน่ะเบิ่งแต่กลางคืนเด้อพี่น้อง เบิ่งตอนแลงอะนะ
อืม
วิทยุนี่ฟังกลางวัน ทีวีดูกลางคืน พี่น้องดูข่าวอะนะประมาณนี้แม่ว่าค่ะ ได้เห็นทั้งภาพเห็นทั้งเสียงมันก็คักอยู่แล้วเนาะพี่น้องคือคนเฮาลิ้นโทรศัพท์นี่แหละ
ฮ้อนแฮงเนาะ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลยค่ะกะแกงแล้วใหม่ๆเลย
อือหือ
พี่น้องว่าสิอันพักเบรกให้มันเซาเย็นก่อนผันอดใจบ่ไหว
ผู้ใดก็
กินทั้งกินทั้งเป่า
กินเอากินเอา
เหลียวขึ้นมาสดโกกโกก
เป่าเอาพี่น้องเลย
อดบ่ไหวมันหอมใส่ดังเด้
บ่ไหวแล้ว
โอ
หอมพักห้อม
ย
แม่ให้จักคะแนน
ปั๊บ
คะแนน10เลย
ปั๊บโอเค
แซ่บพี่น้อง
หอมใส่ดังว่าซั่นมันยามหนาวก็บ่ได้กินแหล้ว
แซ่บหอม
<laughs> เป็นหวัด
แซ่บบ่จางบ่เค็มพอดีปั๊บ
ปั๊บมักซิบ
เวลาที่แม่เพิ่นเว้าว่าแซ่บคะแนน100คะแนน100
แห่นกระดูก
FC เพิ่นอยากนำได้พี่น้องแม่เอ้ย
บอกเพิ่นคอมเมนต์มา
อืม
เพิ่นอยากนำได้แสดงว่าแซ่บอีหลี
เออ
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ๋ย
คะแนน10ก็คือคะแนน100หั่นแหละ
แม่น แซ่บอีหลี
สาวซุกแล้วเพิ่นยังไปเกลือกบเพิ่นเด้อพี่น้องเอ๋ย กบเพิ่นกาจักโตใหญ่เท่าใดละ
กบ ไก่เป็ด แต่ละมื้อพี่น้องเช้าแลง
ฟาร์มสัตว์
ฟาร์มสัตว์ <laughs>
ส่วนเราเกลือหมา เกลือหมาพี่น้องเลย
กบเพิ่นจักโตใหญ่เท่าใดเลยบ่ได้เปิงไปเบิ่งดนเลยได้
ใหญ่แห้งบอก
ใหญ่
ป๊อดโต
ใหญ่แห้งเนาะ
อ้วน
แม่เพิ่นอยากกินอั่วกบ
อืม อ้วกกบเลยเฮ็ดตัวใหญ่บัดนี้ค่ะ
แม่
แม่นแหละ
เอาตอกใส่แล้วก็ห้อยไว้ ตะยางไผ่
เขาเจ้าเฮ็ดขาย
ไม่เอาแม่ตอนหมูค่ะมันแทบแต่
ตัวใหญ่ๆ
ให้มันเย็นก่อนอย่ากินบ่ได้
<laughs> แต่เอามาไว้
โอ้ยตอดหมูแล้วมัน
ใหญ่บ่
แห่นเลยแขวยังดีอยู่
ตอนน้อยให้แม่บ่รู้มีบ่
นี่สิท่าเอาอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวแม่ตอนน้อยค่ะ
อืม
มันคักอะไรมันแบบ มันพอดีแซ่บอะนะบ่แม่นมันเลี่ยนเนาะแบบเนื้อติดมันกระดูกนะพี่น้องแซ่บ
แม่นแล้ว บางคนก็มักมันหลายๆเนาะ เนื้อนิด
อืม
ๆบางคนก็มักเนื้อหลายๆมันนิดๆ
อืม
มื้อแลง จักมื้อใดสิได้ไปซื้ออันสายเคเบิลเนาะพี่น้อง มาต่อเข้าไปทางในเฮือนให้แม่ว่าเพิ่นนอนเบิ่งมื้อแลงหั้นนะ
สายเคเบิลก็เขาเพิ่นขายอยู่ทางในเมืองพุ่นตะเกียเนาะ
แม่นแถวบ้านเราบ่มีต้องไปซื้อในเมืองพี่น้อง อดเอาก่อนเนาะแม่เนาะ
อดเอาก็เบิ่งโทรศัพท์ก่อน
เบิ่งในโทรศัพท์พี่น้องให้เพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์ได้เพิ่นบ่ยอมได้เพิ่นอยากเบิ่งข่าวอันไทยกับเขมร
เบิ่งคลิปตัวเองทุกวัน
แม่นเบิ่งคลิปตัวเองกับเบิ่งข่าวนู่นนี่นั่นเฮาเล่าสู่ฟังเพิ่นก็จะเห็นภาพเนาะเฮาก็เล่าสู่เพิ่นฟังเวลาเห็นข่าวหยังข่าวหยังอะนะ แซ่บแต่ว่ามันร้อนเด้อพี่น้องข้าวก็ร้อน
อากาศ
อากาศก็
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว อื้อหือ อร่อย
บังเอาเข้าพึ่งเด้อ
อืม
เป็นหยังข้าวถึกแดด
มันฮ้อน
<laughs>
คนเด้อซะ
คุณก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้พี่น้อง
แหนกระดูกอยากอายเด้
ไม่อาย ของอร่อย
แอนรถกระดูกแซ่บ
กระดูกอ่อนเนาะ
อืม
กินอิ่มแล้วก็เมื่อเมื่อแรงอะไรแบบกิน
อืม
คันเรากินข้าวสวยแหละอันตอนง่ายนะเราบ่ได้กินนะพี่น้อง ลัดกินตอนแลงเลย
แม่น ตอนเที่ยงกินหยังก็กินไปท้องไปเบาๆ
อืมฮ้อน
เบาๆนี่ต้องชั่งน้ำหนักไหม ชั่งก่อนกิน
อืม
อาหารเบาๆ <laughs> กินแต่ขนมปัง ข้าวจี่
ไม่มีให้กิน
เก่งอันนี้หันสีใส่ผักชะแงงก็แซ่บได้นี่
บ่
มันหอมกว่า
ก็แม่นแล้วเนาะก็ใส่ผักสะแงง
หอมกว่าผักตู้เลย
เอ้าต้มส้มมื้อนั้นเด้ต้มส้มปลาเคิงค่ะ
แล้วแม่สิไปควนใส่ถุงยางมาไว้
ใส่ผักกะแยง
ป้าเสียดายเออหมีบ่ได้กินนำ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
เพราะว่าผักชะแงงมั่งนั้นบ่มีปุ๋ย
อืมงามเนาะ
มัน
แม่เก็บมาคั่วมางาม
งาม งาม
อยู่ในหนอง
เป็นปุ่มเลย
หนองควายหนอง
บ่มีสารเคมีเนาะอยู่ในบวกควายบวกงัว อยู่นอกผมบ่แม่นอกดินนะพวก
เอออยู่พูดแล้ว
ใกล้ๆสวนอ้อยบ่
อืมถูกนอกพุ่น
มันเกิดที่ว่าบ่อนเขาบ่ได้ปลูกอ้อยค่ะ
โอ้
อยู่ในเดินนำบ่เป็นบวกควายเนาะ อือหือ
เชื่อแล้วว่าอร่อยจริง
แซ่บ สดน้ำละลาแซ่บ
แซ่บกินฮ้อนๆแบบแซ่บนะ
แซ่บคือว่าอร่อยหั่นแหละ
อาจจะ
คือว่าบ่ได้ชวนได้นี่เนาะชวนแล้ว
นั่นแน่หน่อยหนึ่ง
ยังล่ะเนาะ
บ่
ก็แซ่บหลายจะลืมส่วนแม่ว่า
มาเด้อพี่น้อง FC ลาว FC ไทยต่างประเทศ มากินแกงหมูใส่มักโต้นแซ่บหลาย ให้โตเกียวคะแนน100เลย
เย้ได้100 คะแนนพี่น้องมื้อนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บอีหลีได้บ่ได้ว่าเอาได้
แซ่บพี่น้อง
จะใส่นอส้ม
หน่อไม้ส้ม
มาหลดแซ่บ
ตะกี้ แม่ว่าแกงฮอดมังหุ่งให้กิน
แม่นหุ่งก็แกงได้
มังหุ่งดิบเอามาแกงทำไมเนาะ แกงได้คือกัน
แกงใส่หมูแกงใส่ไก่มาหุง
แกงฟักทองแกงมังอึนั่นพี่น้องอันนั้นก็แกงทำไมเนาะ
แล้วมันก็บ่ไหวสิหาแกงแนวใดใส่เลี้ยงลูกมันหก
แม่น
แกง
แกงแนวแบบ
คน
มะละกอ
สดน้ำนี่นะแม่เนาะมันจังอิ่ม คันแนวปิ้งแนวหยังมันคือบ่อิ่มนะพี่น้อง
ลูกหลายคน
ผักกาบ่ได้ขาดได้แต่ละมื้อก็คือมียอดมันแก้วยอดมันแก้วภาษาไทยเอิ้นหยัง
มันเทศ
ยอดมันเทศนะยอดอันของมันเทศนะพี่น้องใบมันนะเก็บมาลวกแล้วก็ยอดมันต้นนี่
เก็บมาลวก
ยอดมัน5 นาทีนี่พี่น้องเอามาลวกเอามานึ่งเนาะ
หาเก็บผักเก็บหญ้ากินแล้วจังเลี้ยงลูกใหญ่ อาหารกันให้เฮิงก็ได้กินเท่านึง
ลูกหลายคนพี่น้องเอ้ย แต่กี้เก็บผักเก็บหญ้ามาแกงนะแม่เนาะ แม่ก็ซื้อว่าพวกกระดูกหมูนี่แหละมาแกงใส่
กระดูกบ่แม่นกระดูกติดซีนหลายเด้
กระดูกแบบ
ติดน้อยๆติดซีน้อยๆเนาะ
กระดูกร่อนๆพอได้ความนัว
ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำซุปหั่นเนาะ เพิ่นล่อนเนื้อออกเบิดแล้ว
ผักนัวแซ่บคือกัน
แม่นแหละ
น้อยๆยังกันเนาะ
พอได้วิตามินอยู่
นี่จะซะตามยุคตามสมัยพี่น้อง
กระดูกซี่โครงอัน
เอาไหมเอามิ้วนี่
ซื้อมาปิ้งกินกับข้าวกะเขาเจ้าล่ออันร่อนเอาเนื้อเบิดแล้วเนาะเฮาแม่เอามาปิ้งพอได้แห้งอยู่ได้พี่น้องพอได้แห้งแล้วก็พอได้ดึงอิหยังเพิ่นนะนี่
แม่น แม่นแหละ
หักแซ่บ กินหยังก็แซ่บ
แล้ว
กินหลายคนครอบครัวพร้อมหน้าเด้ค่ะ
พี่น้องเบิ่งนี่แม่มาสดเบิดอหลีได้นี่
หมดเลยพี่น้อง
หมด พี่น้อง
แซ่บแห้งพี่น้องอิ่มแล้ว
เป็นเด้ อ่านเชฟคือว่าขอยได้สะเว้าดังๆเลยกว่า
ไม่หลาย
อันท้องตึงเด้
เว้าดังๆแน่แม่
บ่มาพอจะแหบ
<laughs> สดหลายโพสพี่น้องเบิดอหลีได้นี่
ตากล้องก็อิ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บแห้ง ตากล้องกระเติมเลยนะพี่น้องแซ่บเบิดแหละ
อิ่มพี่น้อง
ยังจะจงไว้สาวซุกเนาะพี่น้องอยู่ในหม้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะขอเป็นกำลังใจให้ทหารทางฝั่งไทยเด้อกับพี่น้องทางฝั่งไทยที่อยู่ติดเขตชายแดนเนาะพี่น้องข่อให้สู้ๆเด้อทางฝั่งลาวเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามข่าวตลอดเลยเด้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
แม น
สบายดี
บ๊ายบาย